เชื่อว่าเพื่อนๆที่เล่น Facebook หรือชอบดูคลิปใน YouTube คงจะเคยผ่านตากับคลิปวิดีโออุบัติเหตุบนท้องถนน ที่แน่นอนว่าคลิปต่างๆเหล่านั้นส่วนใหญ่ไม่ได้มาจากการที่คนขับรถจับโทรศัพท์มือถือถ่ายไว้ด้วยมืออีกข้างหนึ่ง ขณะที่มืออีกข้างหนึ่งก็จับพวงมาลัยขับรถอยู่อย่างแน่น แต่คลิปเหล่านั้นถูกบันทึกไว้ด้วยกล้องติดรถยนต์ โดยที่ตัวคลิปที่บันทึกไว้ด้วยกล้องติดรถยนต์นี้ เราสามารถนำไปเป็นหลักฐานสำคัญเมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันบนท้องถนนทำให้เราไม่ถูกเอาเปรียบจากเพื่อนร่วมทางที่บางครั้งอาจนิสัยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทำความผิดแล้วไม่ยอมรับ หรือแม้แต่บริษัทประกันของคู่กรณีที่มักเสี้ยมไม่ให้รับความผิดแล้วโบยความผิดให้เราแทน หากเราสามารถบันทึกเหตุการณ์ทั้งหมดไว้ได้ ก็จะกลายเป็นหลักฐานชิ้นดีในการดำเนินการต่างๆ ต่อไป ซึ่งกล้องติดรถยนต์ในท้องตลาดตอนนี้ก็มีมากมายหลายยี่ห้อ บ้างก็มีราคาหลักพัน เรื่อยไปจนถึงเหยียบหมื่นก็มี แต่กล้องติดรถยนต์ที่เราจะนำมารีวิววันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นกล้องรุ่นที่มีราคาถูกมาก นั่นก็คือกล้องติดรถยนต์รุ่น Dengo G-One เมื่อเปิดกล่องออกมาก็จะพบกับตัวกล้อง พร้อมตัวยึดกระจก สายชาร์จในรถ และสาย USB พร้อมใบรับประกันมาให้ ซึ่ง Dengo G-One มาพร้อมกับรูปลักษณ์ดีไซน์ที่สวยงามทันสมัย ขอบโค้งมนสวยงาม หน้าจอแสดงผล 2.4 นิ้ว สามารถดูภาพที่กำลังบันทึกอยู่ในขณะนั้นได้ทันที หรือจะดูภาพที่บันทึกย้อนหลังก็ได้ ความบางของเครื่องแค่ 1 เซนติเมตร แถมน้ำหนักเบามากเลยครับ แค่ 42 กรัมเท่านั้นเอง ในส่วนของการติดตั้งตัวกล้องภายในรถยนต์นั้น เพียงแค่นำตัวกล้องมาเสียบเข้ากับขายึดกระจก จากนั้นจึงนำไปติดที่กระจก สตาร์ทเครื่องยนต์ เสียบสายไฟเข้ากับที่จุดบุหรี่ภายในรถ แค่นี้เครื่องก็จะทำงานทันทีโดยอัตโนมัติเลยครับ หลังจากที่ได้ติดตั้งและใช้งานกล้องติดรถยนต์ Dengo G-One ตัวนี้แล้ว ขอบอกว่าเวลาขับรถบนท้องถนนนั้นเจ้ากล้องตัวนี้มีขนาดเล็กกระทัดรัดไม่รู้สึกเกะกะแต่อย่างไร แถมเวลาเปิดใช้งานก็รวดเร็วทันใจเสียจริง ส่วนในเรื่องคุณภาพวิดีโอนั้นกล้องติดรถยนต์รุ่น Dengo G-One ถ่ายวิดีโอคมชัดระดับ Full HD 1080p เลนส์ในการบันทึกภาพกว้างถึง 120 องศา จึงสามารถมองได้กว้างทั่วหน้ารถ ในส่วนการตั้งค่าเมนูจะเป็นภาษาไทยทั้งหมดใช้งานง่าย มีโหมดให้เลือกปรับมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่าความละเอียดของวิดีโอและภาพ หรือจะเป็นตั้งค่าชดเชยแสงเป็นต้น Dengo G-One รองรับ SD card สูงสุดถึง 32 GB สามารถบันทึกภาพได้อย่างต่อเนื่อง ช่วยเป็นหูเป็นตาในขณะขับขี่ได้เป็นอย่างดี สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งของกล้องติดรถยนต์ที่แตกต่างจากกล้องวิดีโอทั่วไป คือระบบบันทึกภาพแบบวนลูปที่จะคอยลบไฟล์วิดีโอแรกๆสุดออกอยู่เรื่อยๆ เพื่อให้มีพื้นที่เหลือสำหรับบันทึกวิดีโอใหม่ตลอดเวลา ช่วยให้ไม่มีปัญหาเรื่อง memory เต็ม ซึ่งนี่คือเหตุผลว่าทำไมจึงไม่สามารถนำกล้องวิดีโอทั่วๆไปมาใช้เป็นกล้องติดรถยนต์ได้นั่นเอง Motion Detection บันทึกวิดีโออัตโนมัติเมื่อมีสิ่งเคลื่อนไหวผ่านหน้ากล้อง ฟังก์ชันนี้เหมาะสำหรับบันทึกเหตุการณ์ในกรณีที่คุณจอดรถทิ้งไว้ เมื่อมีคนเดินผ่านหรือทำไม่ดีกับรถของคุณ กล้องก็จะทำการบันทึกวิดีโอไว้อัตโนมัติเพื่อความปลอดภัยและอุ่นใจมากยิ่งขึ้น สำหรับ Dengo G-One นั้นก็จำหน่ายอย่างเป็นทางการแล้ววันนี้ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ dengotech.com นอกจากนี้กล้องติดรถยนต์ Dengo G-One มีการรับประกันสินค้า 1 ปี มีคู่มือการใช้งานสามารถดูได้ด้วยการสแกน QR Code ข้างกล่องผลิตภัณฑ์ หากใครกำลังมองหากล้องติดรถยนต์ราคาสุดประหยัด รับรองว่า Dengo G-One ตอบโจทย์ได้อย่างแน่นอน